รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการห่วงใยนักเรียนที่ผู้ปกครองเสียชีวิตด้วยโควิด -19 เร่งปูพรมค้นหาช่วยเหลือจนเรียนจบ ว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดารองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานได้กล่าวถึงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ขณะนี้ที่ทวีความรุนแรงมากขึ้นส่งผลให้นักเรียนได้รับผลกระทบจากวิกฤตนี้เนื่องจากผู้ปกครองติดเชื้อโควิด -19 เสียชีวิตทำให้นักเรียนกลายเป็นเด็กกำพร้าซึ่งขณะนี้พบตัวเลขจากกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์มีนักเรียนที่พ่อแม่เสียชีวิตจนกลายเป็นเด็กกำพร้าจำนวน 35 รายซึ่งนางสาวตรีนุชเทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการมีความห่วงใยในเรื่องนี้เป็นอย่างมากโดยได้มีข้อสั่งการและมอบเป็นนโยบายให้สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานปรับสถานศึกษาให้เป็นโรงพยาบาลสนามศูนย์พักคอยช่วยเหลือนักเรียนครูและบุคลากรทางการศึกษาผู้ปกครองและประชาชนทั่วไปนอกจากนี้ยังมีนโยบายให้ช่วยเหลือนักเรียนที่ผู้ปกครองพ่อแม่เสียชีวิตด้วยโรคโควิด -19 โดยให้สพฐ.มีการประสานงานกับผู้ว่าราชการจังหวัดกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้นักเรียนกำพร้าได้รับทุนการศึกษาและได้ให้รับการศึกษาในโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ทุกคนขณะเดียวกันจะมีการตั้งศูนย์ประสานงานโควิด -19 จำนวน 4 ภูมิภาคได้แก่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 50 ภาคใต้โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 19 ภาคเหนือโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์เชียงใหม่และภาคกลางโรงเรียนพิบูลประชาสรรค์ทั้งนี้ว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดารองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานในฐานะที่กำกับดูแลสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษหรือสสส.ได้มอบนโยบายศูนย์การศึกษาพิเศษในระดับพื้นที่ให้นำนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการในการช่วยเหลือดูแลเด็กกำพร้าโดยศูนย์การศึกษาพิเศษจะต้องปูพรมค้นหาว่ามีนักเรียนคนใดที่พ่อแม่เสียชีวิตจากโควิด -19 อยู่ในพื้นที่ไหนจำนวนเท่าไหร่เพื่อส่งต่อนักเรียนให้ได้รับการศึกษาอย่างเหมาะสมในโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์หรือโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ในสังกัดของสพฐ.จนจบการศึกษาต่อไป และทั้งหมดนี้คือรอบวันทันข่าวสพฐ.สวัสดีค่ะ